สวัสดีค่ะวันนี้ฟ้านะคะมีผลิตภัณฑ์นะคะ มาแนะนำกันค่ะสำหรับคนที่มีผิวหยาบกร้านนะคะริ้วรอยหมองคล้ำแล้วก็สีผิวไม่สม่ำเสมอมาแนะนำให้เพื่อนๆฟังค่ะ แล้วก็ปกติแล้วเป็นคนนะคะที่จะต้องออกอีเวนต์ต่างๆ มากมายเลย จะต้องโดนแดดโดนทั้งฝุ่นทั้งควันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็ต้องแต่งหน้า ซึ่งฟ้านี่มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นสองสิ่งมหัศจรรย์ค่ะ ที่จะทำให้ผิวพรรณของเพื่อนๆนะคะ จากที่หยาบกร้านนะคะ กลายเป็นคนที่มีออร่า แล้วก็หน้าเด็กตลอดเวลาอีกด้วยค่ะแล้วก็สองสิ่งนะคะ มหัศจรรย์ค่ะ นี่เลยค่ะ Organic Rice Serum นะคะ กับ Organic Firming สองตัวนี้นะคะ เอามาผสมกันทำให้ผิวพรรณนั้นเต่งตึง แล้วก็เรียบเนียนมีออร่าอีกด้วยค่ะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวฟ้าจะทดลองให้ดูนะคะ แล้วก็เราเอามาผสมกันนะคะ ให้มีอุณหภูมิที่ปกติแล้วก็สม่ำเสมอค่ะ จากนั้นนะคะ นำมาทดลองกันเลย ตอนนี้นี่ฟ้านี่แต่งหน้าอยู่แล้ว แต่ว่าอยากให้ดูกันว่าระหว่างวันเนี่ย คือผิวหน้าของเราเนี่ยอาจจะแป้งอาจจะลอก เราก็สามารถใช้ตัวนี้เนี่ยสามารถโบะเข้าไปเลยนะคะ แป๊บนึงนะคะ เวลาทานะคะ เราทาให้ขึ้นไปข้างบนนะคะ เพื่อให้ ผิวเรานั้นเต่งตึง ทาไม่ต้องเยอะมากนะคะ แล้วก็เกลี่ยขึ้นไปอย่างนี้ค่ะ เพื่อให้หน้าเรานั้นเต่งตึงแล้วก็อ่อนเยาว์ตลอดเวลา นอกจากผิวพรรณนะคะ ที่ทำให้เรียบเนียนขึ้นนะคะ ฟ้าก็จะทาใต้ตาค่ะ เพราะว่าระหว่างวันเนี่ย แป้งมันก็จะลอกคราบออกมานะคะ เราลองทาใต้ตากันดู พอเราลองทาใต้ตาดูแล้วนะคะ ภายในไม่กี่นาทีนี้เอง หน้าของเรานั้นก็จะดูเต่งตึงขึ้นมาทันทีเลยค่ะ แล้วก็ใต้ตาของเรานั้นก็ไม่คล้ำอีกต่อไป ภายในเวลาแป๊บเดียวเท่านั้น นี่แหละค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ลองดูใกล้ๆไหม พอทาแล้วจะรู้สึกได้เลยนะคะว่าผิวพรรณของเรานั้นมีออร่าทันทีเลย แล้วก็ให้ดูความแตกต่างค่ะ ระหว่างสองข้างที่เห็นนะคะ ด้านซ้ายเนี่ยก็จะเรียบเนียนนะคะ ผิวพรรณดู firm ขึ้น แล้วก็ส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะแป้งจะเป็นลอกคราบนิดนึง แล้วก็ใต้ตาหมองคล้ำอีกด้วยค่ะ